เมื่อวานนี้นะคะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยฝนตกมาอย่างหนักเลยนะคะก็ทำให้น้ำเนี่ยทะลักไหลเข้าเมืองเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะคะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเกิดฝนตกทั่วบริเวณอำเภอด่านซ้ายนานกว่าครึ่งชั่วโมงทำให้น้ำป่าที่ไหลมาจากตำบลโพนสูงอำเภอด่านซ้ายไหลลงสู่ห้วยน้ำศอกบรรจบกับน้ำหมันที่ไหลมาจากตำบลกกสะทอนที่บริเวณสะพานถนนแก้วอาสาลงสู่แม่น้ำเหืองที่กั้นพรมแดนไทยลาวไหลมาจากอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยก็ทำให้ลำน้ำห้วยศอกน้ำศอกแล้วก็น้ำหมันนะคะแม่น้ำทั้งสองสายที่ชาวบ้านใช้ทำการเกษตรที่เคยแห้งขอดมีระดับสูง
อืม
สองถึงสาม เมตรไหลเชี่ยวกราดมีทั้งท่อนไม้มีเศษวัสดุต้นไม้ที่ปลูกอยู่ริมลำธารเนี่ยหักโค่นจำนวนมากไหลลงสู่ห้วยน้ำศอกและน้ำหมันค่ะ
และก็บ้านหัวนาแหลมตำบลนาหออำเภอด่านซ้ายก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีพื้นที่ต่ำระดับน้ำที่ไหลเชี่ยวผ่านหมู่บ้านเนี่ยก็ทำให้กระแสน้ำพร้อมโคลนตมท่วมสะพานถนนไหลเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนนะครับเบื้องต้นนี่ก็ได้รับความเสียหายหนึ่งหลังนะครับนายประยูรอรัญรุตนะครับในอำเภอด่านซ้ายนะครับก็หลังจากที่ได้รับรายงานก็ได้จัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับอำเภอด่านซ้ายลงพื้นที่เขตเทศบาลตำบลด่านซ้ายนะครับตำบลนาหอตำบลนาดีตำบลปากหมันและบ้านนาขาตรวจสอบความเสียหายต่อไปแล้วนะครับ
น้ำไหลแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ้หลายพื้นที่นะครับที่ประสบน้ำฝนตกหนักเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
ค่ะ